สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้หงสบายแล้วนะคะ หงอยากจะไปใส่บาตรไปทำบุญ ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยค่ะ พี่ใหญ่พาไป
ครับ
<laughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ใหญ่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เลย เอออยากจะใส่บุญ อยากจะทำบุญเป็นกรณีพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตรงเอ่อนี้นะคะที่ เลยดอยสะ เอ่อดอยสะเกนหรือเปล่าคะที่จะเป็นเขาทำรางรถไฟอะค่ะ สถานีรถไฟอะค่ะ อันนี้ก็หมู่บ้านรัตนบุรีนะคะ ยังมีคนวิ่งกันอยู่เลย ว่าแต่ว่าเราจะไปทันหรือเปล่าเนี่ยพี่ใหญ่หกโมงหกนาที
เอา
ทันเนาะเดี๋ยวเราไปแวะซื้อของกันอีกนิดหน่อย แต่ก็เตรียมมาแล้วแหละบางส่วนเดี๋ยวแวะซื้ออีก
ซื้อ ซื้อเร็วๆอ่ะ ทันอยู่
ต้องไวนิดนึงใช่ใช่ อืม ตอนเช้ารถก็เยอะอยู่นะ
รีบไง
ส่วนใหญ่รถเข้าเมืองจะเยอะ แต่ถ้าเราเลยรถคันนี้ก็ทำความไวได้ คุณใหญ่ต้องระวังนิดนึงนะ โอเค ระหว่างทางนะคะหมอกเยอะเลยทุกคนเนี่ย โอ้โห
โอ้หมอก
อยากให้ทุกคนได้มาแบบอยู่บรรยากาศสัมผัสแบบนี้นะ
โอ้ โอ้หมอกเยอะเลยเยอะ
อืม หมอกเต็มเลย แล้วก็อากาศก็เย็นด้วยนะ เย็นเย็นถึงหนาวเลยแหละ หงยังต้อง
โอ้
พกผ้าห่มมาด้วยเลย
เข้าหน้าหนาวแล้ว
<laughs> เข้าหน้าหนาวแล้ว
อืมแสดงว่าบนดอยหนาวเนาะ บนบนดอย
ใช่ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวหงจะพาทุกคนเนี่ยไปใส่บาตรเสร็จแล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็เอ่อน้องสาวแล้วก็หลานสาวนะคะ จะพาหงกับพี่ใหญ่ไปดอยช้าง
โอ้
ค่ะ
หมอกหนาเลยอ่ะ <laughs> เนาะ
<laughs> หนาเลย
โอ้ตรงนี้จุดนี้
อื
โอ้ยหมอกกันหมอกว่ะ
ม บอกแต่บอกว่า
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะไปวัดไปไม่ถูกนะคะ ตามหงมาเลย ตามคลิปนี้เลยนะคะ อันเนี้ยหงก็มาทางศรีไซมูลนะคะ เออ มาตรงแยกศรีไซมูลแล้วก็ขับมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอสี่แยกใบพัด สี่แยกใบพัด ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายก็จะไปสนามบินถูกไหม อันนี้เราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเราก็ตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงมาทางเอ่อดอยสะเกนใช่ไหมพี่ใหญ่
ใช่
เออดอยสะเกนพอดอยสะเกนเสร็จเนี้ยก็จะเจอเมื่อกี้เออ เจอตรงสสถานีรถไฟนะ
สถานีรถ
อะไรเงี้ยนี่นี่ตอนนี้เราก็กำลังใกล้จะถึงตรงนี้จะทางโค้งโค้งแบบหักศอกนะทุกคนต้องระวังหน่อยนะ
ซึ่งนี่ไปเวียงชัยอ่ะอำเภอ
ใช่ อันนี้ก็จะเข้าเขตเขตเวียงชัยแล้วนะคะ
อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงชัย
อืม จะเข้าเขตอำเภอเวียงชัยแล้วนะคะ
ไม่ไม่ต้องแวะนู่นแล้ว
เออใช่
ช้า
มันช้าไม่แวะแล้ว เอาเมื่อกี้ส โอเค มาช้าก็อดหมดไวนะคะปลาดุกเจ้านี้
ค่ะ
ขายตัวละสามสิบบาท แล้วก็ ข้าวก็สิบบาท
ข้าวห้าบาท
เออข้าวห้าบาท <laughs> แม่ค้าจะเพิ่มข้าวให้ <laughs> เอาเอาปลาดุกหกตัวแล้วกันนะ
มีห้าตัวอยู่ค่ะ
โอ้ยมีห้าตัวเหรองั้นเจ้าของก็อดเลยดิ อันนี้ได้แต่ไปใส่บาตร โถโถเอ้ย
ยังไม่ได้ย่างเลย
หนอหนอไม่เป็นไร งั้นก็เอาข้าวเหนียวกับเอ่อหมูปิ้งก็ได้นะคะ
อ่า
หนึ่งชุด
หนึ่งชุดนะคะ
ค่ะ หมูปิ้งหนึ่งชุด
กินยาไงเดี๋ยว
ใช่เพราะว่าหงต้อง ทานข้าวแล้วก็ทานยา
ถ้าไม่กินเดี๋ยวอาการมันกำเริบ
เดี๋ยวไปช็อก เดี๋ยวอาการกำเริบ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเที่ยวไม่สนุกขึ้นตอนขึ้นดอยช้าง
กินมันก็ต้องกินก่อนขึ้นก่อนไปอ่ะ
ครับผม รวมแล้วเป็นเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะไว้ข้างหลังเปล่าคะ
เออได้ค่ะค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวไปไหน
เอาเอาไว้ดีแล้วใช่ไหม
อืมไป
ครัวจะไม่ทันใส่บาตรค่ะ
โมงสิบแปดละ
ขอบคุณนะเจ้า
ค่ะ ยินดีค่ะ กลิ่นหอมเลย หมูปิ้งกับข้าวเหนียวร้อนๆ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทานนะ เพราะว่าน้ำมันอยู่ด้านหลัง น้ำดื่มอยู่ด้านหลัง อืม ว้าว ทุกคนเห็นไหมบรรยากาศสุดยอดเลย ต้องตื่นเช้าแล้วมาเช้าๆนะถึงได้เจอบรรยากาศแบบนี้ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าตลาดตลาดเมืองชุมนะคะทุกคน อืมนี่ก็คือ หกโมงจะครึ่งแล้วนะคะ ในตลาดก็ยังคึกคักกันอยู่เลยทุกทีเนี่ยผมก็มาซื้อตรงนี้แหละแต่วันนี้กลัวไม่ทัน นี่ในตลาดก็เขาก็จะมีผักพื้นบ้านนะอู้มะนาวถูกมาก มะนาวโลละสี่สิบ โลละสี่สิบโคตรถูกจริงๆเลย อันนี้ก็ สะพานน้ำอะไรเนี่ยน่าจะแยกมาจากน้ำลาวหรือเปล่าตอนน้ำท่วมเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ
หมอกหนาเลย
อืม
ข้างทาง หมอกเต็ม
โอ้ยพ่อเจ้าแม่เจ้าดูสิ เนี่ย เราอ่ะอยู่เชียงรายนี่แหละเราไม่ไปไหนแล้ว โอ้โห ดูสิ ไปไหนอยู่ที่ไหนไม่สุขเท่าเชียงรายนะคะ อืมอากาศดี ปลอดโปร่งบรรยากาศดีดีมีสามฤดูนะคะวันหนึ่ง <laughs> ถ้าถ้าฝนไม่ตกนะก็จะร้อนมากมากนะคะ ถ้าฝนตกก็คือตก ตกก็ตกหนักตกแบบน้ำท่วมเลยนะคะถ้าไม่ตกนะก็หมอกก็จะออกแบบนี้ถ้ามีหมอกนี้คือไม่มีฝนละ ฝนไม่ตกแล้ว อืมว่าแต่ตอนนี้หอมหมูหอมหมูปิ้ง ว้าว อืม ผมก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ มาดูบรรยากาศที่เชียงรายที่มันมีหมอก แล้วก็พามาให้รู้ทาง ให้รู้ทางมาวัดนะคะ มาวัดป่าตถาตาร่องบัวทองก็ถ้าจากในตัวเมืองจากเชียงรายนะคะจากตรงเอ่อสี่แยกศรีไซมูลมาเนี่ยประมาณยี่สิบสี่กิโลเองนะคะทุกคน อืม ไม่ได้ไกลถึงขนาดนั้น บางคนบอกโอ้มันไกลมากไปไม่ได้หรอก มารถยนต์ก็แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองนะคะ มาเถอะถ้าคนไม่มีบุญเนี่ยมาไม่ถึงนะคะผมขอบอกเลย
ตั้งว่าจะหนาวจัดอะนะ
ใช่ใช่มันจะมีเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวจะมีอีกรอบนึง
ผม เออ ที่ว่ามันโปรยไอ้นะเขาเกี่ยวข้าวอ่ะ
เออใช่ใช่ก่อนเกี่ยวข้าวมั้ง
เออมันจะมี
หรือว่าช่วงเกี่ยวข้าวพอดี โอ้โห
มันจะหนาวจัด
อันนี้ถึงบ้านใหม่เจริญแล้วนะคะ
มันยัง อันนี้คือมันยังไม่ค่อยหนาวมาก
บ้านใหม่เจริญแล้ว
มันยังไม่ค่อยใส่เสื้อหนาวเลย
อืม
เป็นหมอกเฉยๆเออมันยัง
ช่วงเช้าเนี่ยหงพาทุกคนมาใส่บาตรถวายทานทำบุญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสายๆเนี่ยหงจะพาทุกคนขึ้นไปดอยช้างว่าอากาศดอยช้างเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าถ้าไปช่วงหน้าฝนนี่นะ สามารถที่แบบว่าจับเออเมฆได้เลยนะ ใช้มือจับเมฆได้เลยเขาว่าอย่างนั้น แต่จะลองไปดู ถ้าไม่ไปก็ไม่รู้ อันนี้เราแค่ฟังเขามา ถึงบ้านเวียงแก้วแล้วนะคะ พอเวียงแก้วแล้วก็จะดอนแก้ว พอดอนแก้วแล้วก็จะล่องบัวทองค่ะ อืม ทุกคน ก็คือจะมีตลาดตรง ตรงนี้นะทุกคน ตลาดตรงซ้ายมืออ่ะ เออ
ที่เขามาบิณฑบาตตรงนี้
เออ
นี่นี่
เออ พันเตมาแล้วเนี่ย พันเตอยู่แล้ว แล้วก็นี่ อ๋อ ภิกขุเราน่าจะมาแล้ว เออ ใช่ ภิกขุเราน่าจะมาแล้ว แล้วก็ไปดักข้างหน้านู่น อันนี้คือหมู่บ้านร่องบัวทองนะคะ คือตรงนี้ภิกขุเราจะมาบิณฑบาตทุกวัน
หมอกเยอะ
เออ หมอกเยอะมาก เออ ใช่
หมอกอะไรขนาดนี้
ใช่ แล้วก็ไปรอ ดักใส่แถวบ้านลุงก็ได้ไหม
ยังไม่มา
เออ อืม ไม่แน่นะ ผมถ่ายคลิปอยู่ นี่ไงป้ายกฐินนะคะ เชิญทุกคนนะคะ เชิญทุกท่านนะคะ เนี่ย เชิญร่วมร่วมพิธี ถวายผ้ากฐินตามแบบอริยประเพณีพุทธวจนะนะคะ
กราบนมัสการครับ บันเต
เจอพันเตเจ้าค่ะนึกว่าไม่เจอแล้ว
สาธุ นมัสการครับ
สบายดีนะเจ้าค่ะ
นมัสการครับ
ค่ะเจ้าค่ะ พันเตสบายดีนะเจ้าค่ะ หายดีแล้วเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ หนึ่งอาทิตย์เลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวโยมใหญ่ใส่ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ
ถ้าเดินมาก็ใส่
เมื่อกี้นี้เราใส่กันตรงที่สามแยกร่องบัวทองนะคะ กับภิกขุสามรูปมันก็คือมีท่านพันเตลุ่ง พันเตชวาน แล้วก็พันเตกลีบนะคะ แต่ตอนนี้หงจะพาทุกคนไปใส่บาตรด้วยกันอีกนะคะ ไปทำบุญด้วยกันอีกนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือที่ตลาดตลาด เอ่อเขาเรียกว่าดอนแก้วใช่ไหม
ตลาดดอนแก้ว
อ่าตลาดดอนแก้วค่ะ โอ้ ภิกขุกำลังมาแล้วหรือเปล่า
อืม
เออ ภิกขุกำลังเดินกลับมาเรารอใส่ตรงนี้อ่ะนั่นน่ะ จอดก่อน วันนี้วันเกิดโยมใหญ่เจ้าค่ะ